สวัสดีครับ จะไปพบกับสุนัขสายพันธุ์ สตาบิเฮาน์ สุนัขพันธุ์ สตาบิเฮาน์ เป็นหนึ่งในสุนัขที่หายากครับ และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยลักษณะนิสัยที่เป็นมิตร และก็มีความสามารถในการทำงานที่หลากหลาย สุนัขพันธุ์นี้จึงเป็นที่นิยมในครอบครัวและฟาร์มในประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ เราไปดูประวัติความเป็นมากัน สุนัขพันธุ์ สตาบิเฮาน์ มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดฟรีสแลนด์ ทางตอนเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ชื่อ สตาบิเฮาน์ นั้นมาจากภาษาฟรีเซียน Stabyhoun ซึ่งแปลว่าอยู่ข้างฉัน และ Hound นั้นแปลว่าสุนัขครับ สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสุนัขกับเจ้าของ สุนัขพันธุ์นี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นสุนัขที่สามารถทำงานได้หลากหลายครับ ทั้งการล่าสัตว์ การเลี้ยงแกะ แล้วก็การเฝ้าบ้าน สุนัขพันธุ์ สตาบิเฮาน์ นั้นมีลักษณะนิสัยที่เป็นมิตร รักความสงบ และก็มีความอดทนสูง พวกเขานั้นเป็นสุนัขที่ฉลาดและก็เรียนรู้ได้เร็วครับ ทำให้การฝึกอบรมนั้นเป็นเรื่องง่าย สุนัขพันธุ์นี้ชอบการเล่นและก็ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว จึงเหมาะสมกับบ้านที่มีเด็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่น สตาบิเฮาน์นะมีนิสัยที่เป็นมิตรและก็รักใคร่ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนแปลกหน้าครับ พวกเขามีความสามารถในการเรียนรู้และทำตามคำสั่งได้ดี สุนัขพันธุ์นี้มีความอดทนและสามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมและกิจกรรมที่หลากหลายได้ สุนัขพันธุ์นี้ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ พวกเขาชอบวิ่งเล่นในที่โล่ง และการเล่นเกมที่กระตุ้นให้ใช้สมอง เช่นการฝึกนำของกลับมา หรือว่าค้นหาสิ่งของครับ ขนของ สตาบิเฮาน์ นั้นค่อนข้างยาวและก็หนา จึงต้องการการแปรงขนอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เพื่อป้องกันการพันกันและลดการหลุดร่วงของขนครับ นอกจากนี้การอาบน้ำควรทำเป็นประจำ เพื่อรักษาความสะอาดและก็สุขภาพของผิวหนัง ควรพาสุนัขไปตรวจสุขภาพประจำปี และฉีดวัคซีนตามที่สัตวแพทย์นั้นแนะนำ เนื่องจาก สตาบิเฮาน์ นะเป็นพันธุ์ที่มีอายุขัยค่อนข้างยาวครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 12-15 ปี การตรวจสุขภาพประจำจะช่วยให้สุนัขนั้นมีชีวิตที่ยืนยาวและก็สุขภาพดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ สตาบิเฮาน์ เป็นสุนัขที่มีความเป็นมิตร ฉลาดและก็รักกิจกรรม พวกเขาเหมาะสมกับการเป็นสุนัขครอบครัวและก็เพื่อนคู่ใจในทุกวันครับ การดูแลสุนัขพันธุ์นี้ก็ไม่ยุ่งยาก แต่ต้องให้ความใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกาย และก็การดูแลขน และการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่สามารถเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขได้ และเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัว สตาบิเฮาน์ อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุณนั้นกำลังมองหาครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ